สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งเช่นเคยนะคะกับฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะ พี่น้องจ๋าห่างหายไปหลายอาทิตย์เลยเนาะชุดโค้งสุดท้าย คือแอดไม่มีเวลาเนาะพี่น้องจ๋างานก็เยอะเนาะ นี่ก็5 ทุ่มกว่า เพิ่งจะได้ทำคลิปนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนไปรับชมตัวใหม่เนาะเรามาดูผลของวันที่ 5 กันก่อนนะคะ วันที่ 5 แอดผลน้อยเฉพาะกิจออก 430 เนี่ยหลัก 0 แอดมี 01 มา 30 ล่าง 58 แอดมี 54 มาแฮบ58 พี่น้องจ๋าอันนี้ก็หลุดไปนะคะ พิเศษนะคะ 371 โอ้ยเนาะตรงนี้ถ้าเป็น 1 เนาะเราก็ยังจะได้ตูดนะคะ พี่น้องจ๋ายังจะได้ตูดนะคะ ส่วนล่าง 75 แอด เอ้า 75 แอดเข้าเหรอ แอดคิดว่าแค่มาแค่ 72 นะคะ อันนี้ 75 นะคะ พี่น้องจ๋า 75 เข้าล่างเนาะ ส่วนปกตินะคะ 479 เนาะ79 มาตัวที่แอดกลับหัวไว้ให้นะคะ 479 ส่วนล่าง 05 เนาะมี 01 มา 05 พี่น้องจ๋า แล้วก็ตัวที่ให้ตัด 09 กับ 40 มา 05 อันนี้ก็หลุดไปนะคะ ส่วน VIP นะคะ 271 271 แอดหลุดไปนะคะ ส่วนล่างเนาะ 27 แอดมี 72 นะคะ พี่น้องจ๋าเข้าที่ตัวกลับเนาะ เกือบแตกสีน้อยแล้วค่ะน้อยเฉพาะกิจนะคะ พี่น้องจ๋ายังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยนะคะสำหรับแนวทางทุกๆแนวทางเนาะชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ เพราะว่าแต่ละท่านก็ชอบต่างสูตรกันออกไปนะคะ สูตรก็คล้ายๆกันนะคะ พี่น้องจ๋า ยังไงก็ไปตามต่อกันของวันที่ 6 นะคะ วันที่ 6ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปรับปนกันไปเนาะ ถ้ามีตัวที่ชอบก็ค่อยตามนะคะ พี่น้องจ๋าแล้วก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ เรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะ ตัวที่แอดเน้นนะคะก็จะมี 73 หลัก 7 ยังจะอยู่ไหม19 65 หรือ 95 นะคะ โอ้แอดเขียนตัวใหญ่ไปไหมคะพี่น้องจ๋า กระดาษยิ่งกว้างก็ยิ่งเขียนใหญ่เนาะเอาชัดๆไปเลยเนาะ มาดูชุดกันนะคะสำหรับชุดกันนะคะแอดก็จะมี1 2 3 2 5 2 6 0เนาะ เดี๋ยวมาดูชุด3ตัวก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวแอดเขียนกลับหัวไว้ให้นะคะเพื่อป้องกันการลืมด้วยนะคะ สำหรับ3ตัวนะคะก็จะมี 2 7 3 5 1 9 9 6 5นะคะ เตรียมแคปไว้เด้อพี่น้องจ๋านำไปพิจารณาดูนะคะ แอดก็ไม่รู้เด้อว่ามันจะออกตัวไหนนะคะพี่น้องจ๋าทำไปตามสูตรก็นำมาแบ่งปันเนาะ6 กับ 9 ตัวเดียวแอดเขียนเพื่อป้องกันการลืมนะคะพี่น้องจ๋าไม่ต้องตามทุกตัวนะคะ แต่ถ้าใครชอบข้างหน้า สามารถตัดได้นะคะเนี่ย 9669 นี่แอดก็ชอบเนาะ ตัดได้นะคะ 2772 เช่นกันนะคะ ตัด ตัด ตัดถ้าชอบนะคะเอาไปเขียนเป็นตัวพี่น้องเลยเอา แคปไว้ค่ะพี่น้องจ๋านำไปพิจารณาดูถ้าชอบก็ค่อยตามถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะแนวทางหลายตัวไม่ต้องตามทุกตัวนะคะ นำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูก่อนค่อยตามนะคะ แอดก็ไม่ได้แม่นขนาดนั้นเด้อพี่น้องจ๋า สุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆคนนะคะ เงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ